มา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 พี่น้อง มาดูกันผมดักจิ้งกุ่งไว้อะ แถวบ้านผมเรียกจิ้งกุ่งจิ้งกุ่ง ป่ากล้วยนี่พอหาได้มันไม่มีหญ้า อันนี้มีไหม ดึงกันมาก่อน โอ้มีตัวนี่ <laughs> มีตัว เปิด นี่ มีปีกแล้วมีปีกแล้ว มีปีกแล้วหนึ่งตัว เข้าไหม โอ้โห ฉลาดต้องดันดินมาอุดรู ปฏิโท ดันเข้าไปใหม่ เอาเปลี่ยนอันก็ได้วะ เปลี่ยนอัน เดี๋ยวมาดูใหม่อัน โอ้ยมีเข้าไหม สามอันใกล้ๆกันเลยฮะ นี่ก็ ดันดินมาปิดรูสิดูดิ แน่นอนจริงเลย ลองนิ้วแย่รูกับมันตันไหม ไม่ตัน เราแย่ไหมแสดงว่ามีตัว ดันเข้าไป ดูเนี่ยมีไหม รูนี้เข้า รูนี้เข้าครับรูนี้เข้า เคาะ ออกมา สองตัวละสองตัวละ แกงใส่หน่อไม้ได้เอ้ยอย่าโดดสูงกูไม่ได้เอาฝามาไอ้ข้อมึง แน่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 ลืมเอาใบนั่นที่มันกินมาเอานี่รูนี้ไม่ รูนี้ไม่เข้ารูนี้ไม่เข้า อุดไปก่อน ดันไม่ค่อย เดี๋ยว มันกินใบอะไรนะ ต้องหาอะไรมา นี่ มันพวกมันชอบกินใบไอ้นี่นี่ เอาไปเอาลงไปเลย ให้มันอยู่ในนั้นแหละมันจะได้ไม่โดด โอ้ย ทีนี้มันอยู่ใกล้กันไม่รู้มันอยู่ฝั่งไหน ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ก็ไม่มีโอ้โหไม่มีเข้าเลย จักมันอยู่ฝั่งไหน อุดไป อุดเข้าไป ก็ไม่รู้มันอยู่ฝั่งไหน ขุดแล้วมันไปสองทางเอ้าอุดเข้าไป ตัน ตันตัน ดันดินเข้ามาตันเลย โอ้ตกไปอีกดินก็เนาะ อันนี้มันไง ดูดิเข้าไหมโอ้โหตันอีกแล้ว แน่นอนจริง มีตัวอยู่ มีตัวเอ๊ะ มันมีตัวอยู่มีตัวอยู่ เอ้าเอานิ้วโป้งมาบังไว้ก็ได้เนาะ รูนี้เข้าไหมโอ้ไม่เข้ามันดันดินออกข้างๆเลยนี่ มันดันดินออกมาข้างๆเลยตัวนี้ แน่นอนจริงเลยเขาเอง เข้าไหมโอ้โห มันฉลาดนะมันดันดินมาอุดรูหมดเลย ไม่ยอมเข้าก็บอก ไม่ยอมเข้าก็บอกซะด้วยนะ เนี่ย โอ้โหมันดันดินเข้ามาอุดในรูเต็มเลย แน่นอนจริงเลย ไอ้ยุงก็เยอะจริงเว้ย เอ๊ะ เอานิ้วมาบังเลยเว้ย ยุงก็เยอะ นี่ ดันดินมาอุดรูหมดเลยเก่งเว้ยฉลาดเว้ยพวกนี้ นี่ อยู่ทางนี้อีกไอ้ห่ามึงเฮ้ย <laughs> ดักฝั่งนึงเข้าฝั่งนึงเว้ย เฮ้ย เราก็ดันไปรูฝั่งหนึ่งมันเลยอยู่ฝั่งหนึ่งไอ้ห่าเฮ้ย เข้าไหม เข้าอันนี้เข้า กระบอกนี้เข้า ออกมา ออกมา เอ๊ะ ทำไมกล้องเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยตัวโตเว้ยนี่ตัวโตเว้ย อยู่กัดคันเลยเว้ย ไอ้แก กล้องนี่เฮ้ย เข้าไหม รูนี้ไม่เข้าโอ้โห ตันอยู่ข้างในนี่โอ้โห วกไปวนมานี่ บอกคุณ จะเลี้ยวไปทางไหนครับจะเลี้ยวไปถึงไหนครับ ทำรูวนไปเลยเว้ย อุ้ยยุงก็กัดเว้ย โอ้ยุงก็เยอะ ตายแล้ว รูนี้ ไม่เข้า มีแต่ขี้ดินเข้ามาอยู่ข้างในนี่ ถ่ายแป๊บเดียว7 นาทีเลยเหรอ โอ้ ดินเต็มรูเลย สุดยอดว่ะ ไม่ยอมเข้ากระบอกนะ หมดยัง หรอมอง ยังมี 3 ตัว3 ตัวดักโอ้โห ดินเต็มรูเลยโอ้ อันนี้ดันดินอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โห ดันดินใส่รูอย่างเดียวเลยนี่วะเนี่ย ฉลาดให้ตลอดแล้วกัน